สวัสดีนะสว สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเด็กเคียโยมานะครับ ซึ่ง วันนี้มาเล่น People Playground กันนะครับแมปทะเล อาจจะแหลกๆหน่อยผมไม่ได้ใช้โปรแกรมอัดดีๆ แต่ว่า นะครับ เนี่ยครับมี เค เจ นู่นนี่นั่นอะไรไม่รู้ด้วย โอ้ค้าง ตัวนี้เป็นตัวที่โหดสันรัสเซียนะครับ ไม่เชื่อก็ดูดินะครับ อ่า อุปกรณ์นี้สามารถฆ่า โกโกโจได้นะครับ นี่ โอ้ค้างค้าง อ่า ไม่ไม่ไม่ผิดผิดอาวุธนะครับ ต้องต้องเป็นอาวุธอันนี้นะครับ นี่ครับ สามารถฆ่าโกโจได้ ซึ่ง เค เจ นี่ถ้าโดนอาวุธนี้เข้าไปนะครับ ไม่เป็นไรครับ ทำไม่เหมือนโฆษณาจีนนะครับ โฆษณาจีนนี่ แบบนี้เลยนะครับ เอ่อ นี่คือตัวของเรา และนี่คือตัวของเขาแล้ว อันนี้ อันนี้สมมติว่าเป็นโฆษณาจีน เออ นี่ตุ้มตุ้มเห็นไหมครับ ของเขาไม่ไม่กระจอกมากครับ ดูของเราครับ ไม่เป็นไรครับ เนี่ยครับ โฆษณาจีนก็ประมาณนี้แหละ ซึ่ง อันนี้คือ อันนี้คือ คนปกตินะครับ นี่นะครับ อาวุธที่โหดมากครับ ลองเอาหุ่นยนต์ลบได้ดู เป็นไร เนี่ยตาย อ่า อันนี้เป็นสายฟ้านะครับ สามารถ ทำให้ตัวเองช็อตได้นะครับ ยิงสายฟ้า ได้ครับ แต่ต้องระวังโดนตัวเองหน่อยนะครับ ไออาวุธชิ้นนี้ มันโดนตัวเอง เห็นป่ะครับ มันโดนได้ ผมอันนี้อันนี้มอดนะครับ ของจริงไม่สามารถทำได้ ของจริงได้แค่แทงแต่อันนี้มันสามารถทำอย่างนี้ได้
เราไม่ออมมือให้นายหรอก แพ้หรือชนะ เดี๋ยวก็รู้
นี่นะครับ อ่า ตัวนี้ตัวโกงชิบหายเลยนะครับ เมื่อกี้ผมล้อเล่น ขอโทษทีนะครับ เมื่อกี้ผมเผลอพูดคำหยาบ นี่นะครับ มันสามารถย้อนเวลาได้นะครับ ไอ ตัวนี้นะครับ ย้อนเวลาได้นะครับ โดนอะไรไปก็ไม่ตายครับ อ่า ไม่เชื่อดูนี่นะครับ สามารถลบไอตัวนี้ออกได้ ลบลบออก ย้อนกลับมาครับ โคตรโกงครับ ตัวนี้เป็นตัวที่โกงจริงๆนะครับ นอกจากกดลบอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรข้ามมันได้แล้ว นอก นอกจากบั๊ก โอ้ เอิ่ม ไม่เหมาะสำหรับเด็กอย่างยิ่ง เออตอนนี้ช่างมันนี้ครับ อันนี้นะครับ ไททันหมื่นตัน นี่ครับ ไททัน กี่ตันไม่รู้แต่ว่าผมขยาย มันก็เลยเป็นหมื่นตัน แต่หนักมาก เออ ผม ผมต้อง ผมเอามาสู้กับกอซิลล่า กอซิลล่าตัว ตัวเล็ก ตัวเล็กมาก เออ แป๊บหนึ่งครับ เสกไอตัวนี้ทีไรค้างทุกที อืม กอซิลล่าถึงกับบัก กอซิลล่าตัวนี้จริงๆมันพ่น ลำแสงได้ด้วย แต่ต้องรอค้างแป๊บนึง
แต่พอใช้โดฟขวดนี้ก็หมดปัญหาเลยค่ะ
ของเขาเยอะ อันนี้เป็นมอดนะครับ ไม่ได้สร้างเอง
เรนเจอร์ ราคาพิเศษเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
งั้นเรามาแข่งกินเป็ดกันอีกรอบไหมล่ะ ก็มาดิครับ ปลุกจิตวิญญาณเลือดอีสานให้พวกข้า เจลูกอมเผ็ดนรกนี้เข้าไปลิ้นนายก็จะพังกินเผ็ดไม่ได้
เอ่อผมเผลอเสกอีกตัวนึงมาซ้อนทับ
อันนี้นะมันเป็นตารางธาตุตารางธาตุที่เด็กๆต้องอ่านมันก็จะมี
ซึ่ง ระเบิด
H ไฮโดรเจน L I ลิเธียม Na โซเดียม สอนมาสายเนี้ย หิวข้าว
หิวเหมือนกันแต่เรามีขนมนะ ใช่หรอ เราหิวข้าวเนี่ย อยากกินหรือเปล่า
เนี่ยครับพ่นเลเซอร์ได้ครับ ตอนนี้ถ้าท่านผู้ชมไปโหลดมอดมากดตัว K นะครับ
ถ้าครูไปยึดเรียนซ้ำชั้นนะ มานี่เลยจะยึดแล้ว
เขาทำมอดดีมาก เขาทำยังไงไม่รู้ครับ ให้ ให้ยิงเลเซอร์ได้ แต่ว่าห้ามกดรัว นี่คือคำเตือนนะครับ ยิงเลเซอร์ระเบิดได้ ไอตัวนี้บั๊กเสกไม่ได้ ไม่รู้ทำไม
ดีใจด้วยนะ โอเค วันนี้เลิกคลาสแล้วกันครูอารมณ์ดีแล้ว บ๊ายบาย
ใจด้วยนะเพื่อน ไม่เห็นจะเก่งเลยกูก็เปล่า
เนี่ยปีที่สามนะตุลาให้พวกแบบ
นั่นสิเราอิจฉากับแม่ว่ะอิจฉาแหละมีอะไรให้ต้องอิจฉาดาก้าอย่างเราอะนะ หล่อก็หล่อกว่า ฉลาดก็ฉลาดกว่า กล้ามยังใหญ่อีก โอ้
เอ่อ ตัวนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ อ่ะตัวตัวอะไรไม่รู้นะครับ มันมันแถมมากับมอด ตัวอะไรไม่รู้นะครับ
เรามาแข่งกินเบ็ดกันต่อไหมล่ะ ขอมาดิครับ
แล้วก็ตัวนี้มังกร
เฮ้ยเผลอรับคำท้าไปซะแล้ว
โห ที่พูดเมื่อกี้นี่เผลอเหรอ
เสียใจจริงๆเลย
รับคำท้าแบบนี้ใจกล้าดี แต่รอบนี้ดาก้านายแพ้แน่ หรือไม่ นายก็แพ้เรารอบที่สอง เราคอยดูกติกาคือ
ตัวนี้ก็โกงนะครับ
และห้ามกินของแก ใครกินหมดก่อนอ่ะชนะ ส่วนคนแพ้อ่ะก็ทำการบ้านให้คนชนะหนึ่ง โอเคจัดไปงั้นเริ่มแข่งพรุ่งนี้ตอนเย็น อย่ากลัวกินหัวหดแหละ
อันนี้ ไม่ให้เด็กดูอย่างยิ่งไม่สมควร
ไม่ง่ายแน่นะ
ถ้าร้านอยู่ก็คงช่วยเราได้อะ
เฮ้ย นี่ อาร์ตอะเคยให้อันนี้มา
อ๋อ มันคือขนมแถมของเล่น ไม่ใช่ ของเล่นแถมขนม
จะเถียงกันทำไมเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันแหละ พวกนายอะตามฉันมา
เอ่อไม่ต้องสงสัยตัวนี้มอดนะครับ
เคยให้
เดี๋ยวผมโชว์มอดอันนี้ให้ดู
การความช่วยเหลือ
โหดมาก
เรียกซุปเปอร์ฮีโร่
ก็ไปโหลดมาเล่นๆ อันนี้ก็จะเป็นที่กดลงพื้นนะครับ
อาร์ตไม่ได้ยินหรอกต้องช่วยกัน
ก็ได้ก็ได้ นี่เรากำลังทำอะไรอยู่
สลบก่อนนะครับทำให้มันสลบก่อน เอิมมันอันนี้ไม่สลบ อันอันนี้เขาเรียกว่าตุย ตื่นมาก่อน อันนี้ออกไป
ขวัญโดนหลอกแล้ว อาร์ตนายหายไปไหนมาเนี่ย
โอ้อายขอไปเรียกวิถีคนอีสานบ้านเฮามา
อาร์ตบอกว่าอาร์ตเป็นวิถีคนอีสานมา
เฮ้ยพอหลอกด้วยเหรอโอ้โหน่าเกลียดมากเลยโอ้โห
คนมันหล่อ
แม่นแล้ว เฮ้ย แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ อันนี้คือของประจำตัวเอ้ยพ่อแม่ อันนี้คือของประจำตัวของผมเองครับ โอ้โห นี่ อันนี้คือแขนครับ
แล้วมันใช้ยังไงอะครับ
อืม
ต้องใช้แบบนี้ไง
ตรงนี้รักษากระดูกหักนะครับ ไม่เกี่ยว แรงผลักอันนี้แรงมากครับ ทำให้ของหายไปได้ แล้วก็อันนี้นะครับผลักไฟผลักให้ลอยขึ้นไปด้วยพลังไฟนะครับ
โอ้กำลังสนุกเลย
เฮ้ย อาร์ตไปอีกรอบได้ไหมอะ
ได้ จะต้องมีค่าสอนนะครับ
ว่า
อันนี้ก็คล้ายๆเดิมนะครับ แต่ว่า นั่นแหละครับ เป็นแบบนี้
สอนก่อน
แล้วก็แรงกว่า
เลย
โอเคครับ
แล้วก็นี่นะครับ ปืนซึ่งแรง
เนสกาแฟลาเต้แท้ผสมนมแท้
อันนี้ก็เอาไว้แช่แข็งนะครับ อันนี้ ระเบิดนะครับ
แล้วเราจะเริ่มยังไงก่อนดีอะ จริงๆแล้วราชาเป็นเรื่องที่ยาก
ท่านผู้ชมที่เพิ่งมาเล่นก็ ถ้าโหลดมาเล่นนะ ก็เพิ่งมา มันจะมีแค่พลังพวกนี้ ที่แล้วก็จะไม่มีพลังอันนี้ ไม่มีพลังอันสองอันนี้ แล้วก็ไม่มีพลังอันนี้นะ ซึ่ง ก็จะใช้ได้แค่ตรงนี้ แต่ว่าพลังตัวเนี้ย ถ้าท่านผู้ชมมาเพิ่งใช้อ่ะ ท่านผู้ชมก็ทำยังไงเหรอพี่มอด เอ้ยทำยังไงเหรอ แบบมอดมอดหรือเปล่า แบบนี้นะ คือจริงๆมันไม่ใช่มอด มันต้องกดตรงนี้แล้วก็ลาก ลากแรงๆครับ ส่วนสายฟ้าก็ถ้าครั้งแรกนะครับ จะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ นี่เราทำอย่างนี้ได้ครับ ก็เหมือนเมื่อกี้เลย มันแค่เลือกทิศทาง อันนี้เอาไว้จัดการกับหุ่นยนต์ ไอ้สองอันนี้จัดการกับหุ่นยนต์
เรื่องอีสานกำลังมาแล้ว กินอีกคำกินอีกคำ
อืม อ่า นี่นะครับ อ่า อันนี้คือพลังหลักๆ ปกติ
แต่กินไปกินมา มันก็เริ่มทนได้แล้วเนาะ เฮ้ย สุดยอดอ่ะ กินได้จริงด้วย บอกแล้ว พี่ดาก้าเป็นลูกอีสาน เดี๋ยวโค้งต่อไปอ่ะ จะทำให้แซ่บขึ้น น้องอยู่ แซ่บอีหลี
อืม นี่นะครับ คือพลังทั้งหมดที่มียกเว้นที่ผมโหลดมอดมา ซึ่งปกติ เอ่อ ถ้า ถ้าสมมติว่าใช้ปืนเพิ่มอุณหภูมิหรือลด อันนี้ไม่ใช่
ทำอะไรกันนะ
ถ้าใช้ปืนลดอุณหภูมิหรือเพิ่มอุณหภูมินะครับ หรือเนี่ยปืนพวกนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่ปืน ถ้า โอ้ ถ้าไม่ใช่ปืนสายฟ้านะครับ จะทำอะไรหุ่นยนต์ไม่ได้ครับ อันนี้คือเพิ่มอุณหภูมิครับ ถ้าไม่เชื่อก็อันนี้อุณหภูมิ รอ อ่า รอหยุดนิ่งก่อนนะครับ
อ๋อ ดาก้ามีครูดีนี่เอง มีหน้าล่ะ แข่งคราวนั้นถึงกินเผ็ดเก่ง
เนี่ยสี่สิบสองครับ พอสี่สิบสอง สี่สิบสอง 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 อันนี้เป็นร้อยครับ ส่วนอันนี้ปืนลดอุณหภูมิ นี่ครับ อุณหภูมิติดลบ อ่า อ่า อาจจะทำให้หุ่นยนต์เซได้แหละ แต่ก็ไม่ตายนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่า
อะไรหวานจังอะ
ทำไมไม่เป็นไรเลยอ่ะ
แปลว่ามีคนมาลอบโจมตีแน่ๆพวกพี่หนีไปเลยกาก้าเราไปหลบเลยดีกว่า
วิ่งมาไหนกันน่ะไม่ได้แล้วต้องล่าไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
อ่า นี่นะครับ ไฟแบบปกติเลย เผาตรงนี้ได้นะครับ เผาได้ แล้วก็นี่ก็ได้นะครับ อันนี้ที่มันไม่ค่อยเป็นไร เพราะว่ามันกันให้นะครับ อ่ะ ให้ไอ้ตัวหุ่นยนต์กันให้ นี่นะครับ อืม บอกเลยว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ยาก
นี่มัน
อืม นี่ นะครับ กระเด็นนะครับ โอ้ แรงมาก อ่า ลองไกลกว่าเดิม นะครับ
มันเป็นท่าไม้ตายของฉันแล้ว ไอ้อย่าเครียดเดี๋ยวน้องเด้อน้อง
อ่า
ไปแบบเนี้ยอย่าแข่ง
ได้ได้เอาละ
แต่ละคนสภาพ
นี่ จงลอยขึ้นไปซะ เออ อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ถูก ถ้าอยากให้ลอยขึ้นไปต้องลอยแล้วก็ใช้แบบนี้
โกโปรสิซื้อเลย
ลอยขึ้นไปแน่นอนครับ หุ่นยนต์ติดไฟ
นี่เราแข่งกินไข่เจียวกัน
แต่มันไม่ใช่ ไข่เจียวไส้พริกเผ็ด
ไหวไหมเนี่ย
ถ้ากลัวไม่กล้ากินนะไม่ยอมแพ้
ไข่ยัดไส้อะไข่ยัด
สอง สามเริ่มได้
แล้วก็ดันลงนะครับ อันนี้พลังดันจะมากกว่าครับ เอ๊ะหรืออันนี้ อันนี้จะดันลงแบบเต็มประสิทธิภาพนะครับ อันนี้ดันปุ๊บปิวเลยครับ
ทำไมดาก้ากินได้
อร่อยอ่ะ
เรียบร้อยครับ หมายฝาก
เออเหรอ กินไปตั้งเยอะแล้วยังเหลืออีก
คุณหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ ถ้าคุณร้อนรุ่มนะครับ คุณร้อนรุ่มมากใช่ไหมครับ ผมทำให้คุณเย็นครับ ไม่ เย็น
ทำไมดาก้ายังกินได้อยู่อ่ะ น่าจะเป็ดจนลิ้นพังไปแล้ว
นี่นะครับ ถ้าเข้ามาครั้งแรกแล้วก็ไม่รู้นะแบบนี้ไม่ได้ใช้ ดับเบิลยู เอส ดี ในการเคลื่อนไหวหน้าจอนะครับ ใช้ ปุ่มนะครับ อ่า ถ้ายังเย็นไม่พอนะครับคุณหุ่นยนต์ อุณหภูมิติดลบ
ที่นายกินเข้าไปไม่เผ็ดบ้างเลยเหรอ
ไม่อ่ะ
หรือว่านายลิ้นชาก็เลยไม่รับรู้รสเผ็ด
อ๋อแต่ตอนนี้แสบท้องอ่ะงั้นขอไปห้องน้ำก่อนนะ
อ่า สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ